แฟนก็ดูแบบกุ๊กกิ๊กแบบมุดอะไรเรามากขึ้นมุดใต้ผ้าบ่อย
อ๋อมุดไป
ชีวิตรักราบรื่นมาก
แล้ววันนี้นะคะ อยู่กับลูกค้าแสนพิเศษที่สวยมากๆ เป็นลูกค้ารุ่นแรกๆของหมอเลย หายไปเกือบปีได้
ค่ะ
เล่าให้หมอฟังหน่อยว่าหลังทำไปแล้วเป็นยังไง
หลังทำใช่ไหมคะ ก็คือความจริงคุณหมอจะมีข้อห้ามเรื่องการแบบมีกุ๊กกิ๊ก
ใช่
แต่ว่าตอนนั้นที่ทำก็บอกคุณหมอแล้วแหละว่าไม่น่าจะห้ามได้
โอเค
ก็น่าจะฝ่าฝืน
ผ่าใช่ไหม
เราก็คิดว่าแบบอุ๊ยถ้าเราเกิดฝ่าฝืนไปเนี่ยเราจินตนาการนะว่ามันจะต้องเป็นแผลเป็นหนองเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ก็คือไม่เป็นค่ะมันปกติมาก
เหรอโอเคแล้วยังไงแฟนชอบไหมอันนี้ขอ
ใช่ ชอบนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะเราด้วยความที่แบบสีของน้องเรามันค่อนข้างคล้ำมากเนาะ
ค่ะ
ตัดกับผิวเราอย่างเงี้ย มันตอนที่ฝังตอนแรกมันยังดูไม่ค่อยออกมากนักอย่างเงี้ยค่ะว่ามันคล้ำลดลงไหมแล้วด้วยความเอาเราจริงๆอะไม่ค่อยมีวินัยนะเราทิ้งระยะห่างมาเลยอะ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
แต่ว่าพอเราส่องกระจกอะคือความคล้ำมันก็ลดน้อยลงมากค่ะ
ใช
แล้วก็
่
แฟนก็ดูแบบกุ๊กกิ๊กแบบมุดอะไรล่ะมุดใต้ผ้าบ่อยค่ะ
ไป
ค่ะ รู้สึกชีวิตรักราบรื่นมาก
คือแบบก่อนทำเนาะอันนี้คือแบบผ่านไปเกือบปีก็คือเปลี่ยนเลยจากคล้ำเป็นน้ำตาล
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพอเป็นน้ำตาลแล้วเนี่ยเดี๋ยวหมอใส่ชมพูให้แบบ ให้เหมาะกับความน่ารักของลูกค้าเลยใสๆแบ๊วๆน่ารักนะคะหน้าตาแบบคล้ายดารามาก <laughs> โอเค
โอ๊ยคุณหมอน่ารัก
ขอบคุณมากค่ะ